ปีใหม่กันทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะ เหลืออีกสามมื้อค่ะกับปีใหม่แล้ว หนาวหนาว <laughs> หนาวค่ะ ลมดีเนาะอ้าย ลมอิหยังเนาะลมสายอิหยังเนาะ <laughs> ลมดีคัก ลมตั้งแต่เมื่อคืนนี่พุ่น ยางก็บ่ค่อยออก ยางก็เซาออกแล้วค่ะ ยางรถหลายเลยค่ะยางบ่ค่อยออกออกก็มีตั้งแต่น้ำ ยางก็ลง <laughs> มันก็ลงค่ะแต่ว่ายางคือเขาลงใส่ ปีใหม่เนาะเขาหยุดปีใหม่มันก็เลยลงจ้ะ เพราะว่าเขาลงใส่ปีใหม่ มันนี่ ข่าวแว่วๆอยู่เด้อค่ะหลัง หลังปีใหม่นี่แฮ่งสิลงแฮงว่าซั่น เพราะว่ามันมันสิเข้าหลายนะคะ หลังปีใหม่นี่ผู้ใดเขาก็สิขวดกันเด้ แฮ่งสิลงค่ะ เพราะว่ามัน มันมันสิเข้าหลายนะคะ เพราะว่าคือหลังปีใหม่นี่ผู้ใดเขาก็ขวดกันเลยจ้ะ ฮอดหน้าที่เขาสิขวดกันล่ะเพราะว่านี่ช่วงนี้มันเดือนเป็นเดือนธันวาเขาก็บ่ทันได้ขวด ก็เป็นบางคนที่เขาขวดนะคะ พอ หลังปีใหม่นี่คือเขาลุยเลยค่ะพี่น้องผู้ใดเขาก็ ขวดกัน มันมันก็เต็มแปลงนำจ้ะ หลายๆร้านหลายๆร้านก็หยุดกันเนาะค่ะพี่น้องหยุดกัน ปีใหม่เนาะ โรงงานเขาก็หยุดกัน บางร้านก็ซื้อไว้ค่ะพี่น้องซื้อไว้ บ่ได้หยุดก็ซื้อไว้จ้ะ ทั้งมันทั้งยางล่ะค่ะ